สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษ ทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์ และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ News ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษค่ะ นำพสกนิกรทุกหมู่เหล่า ร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระสงฆ์ 89 รูป ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร 5 ธันวาคม วันพ่อแห่งชาติและวันชาติค่ะ เมื่อเวลา 7 นาฬิกาของวันที่ 5 ธันวาคม 2565 ค่ะ ที่บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษ นายสำรวย เกตกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ พร้อมด้วยนางมัลลิกา เกตกุล นายกเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษ รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ หัวหน้าส่วนราชการ ตุลาการ อัยการ ทหาร ตำรวจ นักเรียน นักศึกษา พ่อค้า และประชาชน ได้ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน 89 รูป เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร 5 ธันวาคม วันพ่อแห่งชาติและวันชาติ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและต่างน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ มีพระวินัยเมธี เจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษธรรมยุต วัดป่าศรีสำราญ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เจ้าหน้าที่ปฏิบัติพิธีสงฆ์อาราธนาศีล พระสงฆ์ให้ศีล เจ้าหน้าที่ปฏิบัติพิธีสงฆ์อาราธนาพระปริตร พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ถวายเครื่องไทยธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษทอดผ้าไตรจำนวน 10 ไตร พระสงฆ์สดับปกรณ์ พระสงฆ์อนุโมทนา ถวายดิเรก ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษกรวดน้ำ จากนั้นได้นำผู้เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์จำนวน 89 รูป เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ที่ทรงมีพระราชกรณียกิจสำหรับแก่ปวงพสกนิกรทุกหมู่เหล่า ทรงเป็นต้นแบบการพัฒนาดินป่าและน้ำ ตลอดจนโครงการพระราชดำริกว่า 4,000 โครงการ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนทั่วประเทศ อีกทั้งพระราชทานหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ เพื่อความอยู่ดีกินดีมีสุขของคนไทยทุกคนค่ะ